Richman Shop บริการเติม gem ราคาถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมผ่านระบบทางการของตัวเกม ใช้เพียงเลข ยู ไอ ดี ในการเติมสะดวกรวดเร็ว แล้วยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายที่สามารถเติมได้ อาทิเช่น พับจี Free Fire อาร์ โอ เอ็ม Valorant สนใจติดต่อเพียงแอดไลน์ at Richman Shop อย่าลืมพิมพ์แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมเอ็มนะครับสำหรับคลิปนี้อาจจะมาแปลกหน่อย เพราะส่วนมากผมก็ไม่ค่อยมาลง dungeon ให้ดูเนาะแต่อยู่ก็เกิดคิดถึงคอนเทนต์แนะนำ dungeon และวิธีการลงดันที่เคยทำไปในเซิร์ฟเกาหลีเมื่อก่อนหน้านี้แล้วก็ไม่ได้ทำอีกเลยสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกในเซิร์ฟไทยเลยนะครับที่ผมจะมาลง dungeon ให้ดูเนาะถ้าพร้อมแล้ว เราไปชมกันเลยครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ก็ตัวที่ใช้ลงดันนะครับผมจะเป็นตัว Force Blader ซึ่งเป็นตัวหลักของผมเลย ไอเทมก็ประมาณนี้นะครับผมจะมีขนนกบวกหกทั้งสองอันเป็นขนทองและขนดำมอไซค์เป็นมอไซค์บูที่ไม่ได้เจาะรูแล้วก็เป็นบวกเจ็ดนะครับผมส่วน charm จะเป็น supply charm บวกสามนะครับผ้าคลุมเป็นออสเมียมเท่านั้นเอง ส่วนเข็มขัดจะเป็น fighter บวกหกแล้วก็ทาริสแค่บวกสามเท่านั้นเองนะครับคานาเนียนแล้วก็บวกสามเหมือนกัน ส่วนหัวเสื้อมือเท้านี่ยังเป็นชุดเช่าอยู่นะครับส่วนอาวุธก็เป็นอาวุธเช่าเช่นเดียวกัน ส่วนแหวนนะครับผมมีพิเศษแค่วงเดียวนั่นก็คือแหวนไทยแลนด์นะครับที่เหลือก็จะเป็นแหวน Critical Ring บวกหนึ่งทั้งสามวงเลยเพื่อบวก Critical Damage ที่ไม่มี crit rate เลยนี่ก็เพราะว่า Force Blader นะครับผมมีค่า crit rate ที่ล้นมากๆ ดังนั้นผมก็เลยเลือกที่จะใช้ crit damage ทั้งหมดเลยนะครับส่วนกำไลนะครับผมเป็น พี ดี อู crit damage สิบสอง แล้วก็ แอม สองนะครับผมอันนี้ไม่ได้เรียกว่า off top เนาะอยู่ในขั้นของกลางๆ อีกอันนึงเป็นกำไลซีน่านะครับผม Attack ทั้งหมดอัพ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมรวมกันก็จะเป็น หกสิบสาม บวก Attack อันนี้อีกนะครับผมก็จะรวมเป็นทั้งหมด แปดสิบแปด หน่วยนะผมเอามาใส่ก่อนเพราะว่าไม่มีกำไลอะไรที่ดีกว่านี้แล้ว ส่วนในส่วนของต่างหูนะครับผมจะเป็น A-Ring of Guard บวกเก้าเพราะว่าผมเล่นสาย dex ที่เป็นสถานะของ Evasion ที่เอามาช่วยในค่าหลบหลีกแค่นั้นเองนะครับผมส่วน costume อะไรก็ไม่มีนะฮะไม่ได้ option อะไรทั้งนั้นเลย ส่วน คิวนะครับผมก็เป็นของที่เช่าใน item shop นะครับ ยี่สิบ เพชรเท่านั้นเองอ่าส่วน status ของผมก็จะอัพประมาณนี้นะครับใบ dungeon หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับผมใบ dungeon จะเป็นในลักษณะนี้ ชื่อว่า Lost Island Compass นะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผมราคามันอยู่ที่ประมาณ เก้าแสน แต่ว่ามันอาจจะดูถูกใช่ไหมเอ่ย แต่ผมก็ไม่แนะนำให้ใช้เงินในการซื้อนะครับผมผมแนะนำให้ใช้เพชรในการลง เพราะว่ามันใช้แค่หนึ่งเพชรเท่านั้นเองถูกมากๆเลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไอเทมใน dungeon นี้ดีกว่าว่ามันมีอะไรที่มัน drop ดีๆบ้างนะครับผมอาวุธนะครับผม drop ในขั้นของ จี เก้า อ่าโทปาสกับ Red Osmium นี่ก็คือ จี เก้า นั่นเองเนาะส่วน Armor นี่จะเป็น จี สิบ นะครับผมเป็น Six Metal อ่าขั้น Six Metal นี่คือ จี สิบ นะ Accessory นะครับผมมี สอง อันด้วยกัน อันแรกจะเป็น Amulet of Resist บวกสาม อันที่ สอง จะเป็น Defensive Earring บวกสี่ นะครับผ้าคลุมจะเป็นของขั้น Six Metal เท่านั้นไม่มีขั้นอื่นเลย เรียกได้ว่าถ้าใครจะมาหาผ้าคลุมขั้นนี้ก็มาดันนี้ได้ ส่วนมอไซค์นะครับผมจะเป็นในขั้นของ อาร์ ดับเบิลยู สาม Slot Extender นะครับผมจะเป็นขั้น High และก็ขั้น High เอ็ด นะ ส่วนไอ้พวกนี้ก็จะเป็นทหารใบทหารรับจ้างนะครับผม แล้วก็อื่นๆอีกที่มันไม่ได้ใส่เข้ามา เช่นหินอัปเกรดขั้น High และก็ขั้น High เอ็ด นะครับผม แล้วก็มีอีกอันนึงนะครับผมซึ่งเป็น rune ดูดเลือดที่มีราคาสูงมากๆเลย เพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็อาจจะมาลงดันนี้เพื่อหาของเหล่านี้ไปขายก็ได้นะครับผม ซึ่งต้นทุนมันถูกมากๆในการลงครั้งหนึ่งหนึ่งเพชรเท่านั้นเอง แล้วก็ได้ของ rare ที่มีราคาสูงมากๆไปขายนะครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะ เดี๋ยวเราไปลงกันเลยนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับผมเราก็กดท้าทายให้เรียบร้อย จากนั้นก็คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เพื่อเปิดประตูนะครับ จากนั้นเราก็จะตรงไปเจอบอสตัวแรก บอสตัวนี้นะครับผมผมแนะนำให้กดแปลงร่างแล้วก็กด debuff ใส่ทั้งหมดเลย มี buff อะไรใส่ให้หมดนะครับ มีหยวนกดหยวน เพราะว่าถ้าเราทำ damage ได้ช้าเนี่ยบอสตัวนี้มันจะเด้งเลือดขึ้นมาจนเต็มเลยนะครับ เราก็ตีไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะตายได้เลย พอเราฆ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เรามุ่งหน้าไปต่อทันทีเลย เพราะว่าเรามีเกจแปลงร่างที่ยังมีเวลาเหลืออยู่นะครับ จากนั้นเราก็มาตีกับ monster ที่ชื่อว่า Giant Lizard Fish นะครับผมให้เราฆ่ามันตัวเดียวไม่ต้องไปฆ่าลูกน้องมันเนาะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ พอฆ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เรารีบสไลด์มาเลยนะครับผมเพราะว่าระยะเวลาแปลงร่างของเราเนี่ยมันใกล้จะหมดแล้วนะครับ เราจะเจอบอสอีกตัวหนึ่งเราก็ใส่ debuff จากนั้นนะครับเราก็กด buff ธาตุให้เรามีระยะแปลงร่างที่มากขึ้นนะครับ แล้วเราก็จัดการฆ่าบอสตัวนี้ไป ตัวนี้ไม่มีของใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเป็นตัว key ที่จะทำให้มีบอสอีกตัวหนึ่งเกิดมาก็เท่านั้นเอง พอฆ่าเสร็จแล้วจะมีบอสตัวนี้เกิดขึ้นมาให้เราทำเหมือนเดิมมี buff อะไรกดให้หมดเลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าบอสตัวนี้เนี่ยสามารถทำให้เราล้มได้บ่อยมากๆเลย ยังไงเพื่อนๆคนที่ไม่มีค่า resist stun หรือว่า resist knockback เนี่ยระวังไว้ให้ดีนะครับ หรือว่าเลือกที่จะเป็นแปลงร่าง battle mode เนี่ยเราก็กด combo เอาก็ได้นะครับ พอฆ่ามันตายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เราตีกล่องให้เรียบร้อยแล้วก็เก็บของให้หมดเลย จากนั้นเราก็ตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับ จะเจอกับ monster กลุ่มหนึ่งให้เราฆ่าสักตัวหนึ่งให้ตายไม่เช่นนั้นแล้วมันจะไม่มีบอสหรือว่าเป็นตัวที่เป็น monster key เกิดขึ้นมานะครับ พอมันตายเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามี monster เกิดขึ้นมาตามทางเยอะมากๆ ไม่ต้องกังวลนะครับผมเดินมาเรื่อยๆ ตรงมาจะเจอบอสที่ชื่อว่าไซอาซอให้เราฆ่าบอสตัวนี้ให้ตายเลยนะครับ แน่นอนว่าตัวนี้เป็น mini boss เช่นเดียวกัน พอตายแล้วเราก็จะได้กล่องมา ให้เราเปิดกล่องให้เรียบร้อยเลย จากนั้นเราก็ตรงมาเรื่อยๆได้เลยนะครับ จะเห็นบอส Giant Lizard Fish ตัวนี้ไม่ใช่ mini boss เนาะเราไม่ต้องตีนะครับผมให้วิ่งเลยมาได้เลย จะมาเจอกับบอสนกที่ชื่อว่ามุชานะครับ ให้เราจัดการฆ่ามันให้เรียบร้อยเลยนะครับ จากนั้นนะครับผมพอ monster มันตายเราก็เก็บไอเทม quest ที่ชื่อว่า Soul Stone จากนั้นเราก็มาส่งที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้ได้เลย กดคุยอีกทีหนึ่งเพื่อ warp เข้าไปในห้องนะครับ กดคุยอีกทีหนึ่งเพื่อ warp เข้าไปข้างในแล้วไปจัดการบอสอีกตัวหนึ่งต่อได้เลยนะ คุยกับแท่นตรงนี้เพื่อเปิดบอสขึ้นมานะครับ พอจากการฆ่ามันเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะมีกล่องขึ้นมาให้เราตีเก็บของให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็คุยกับกองไฟตรงกลางเหมือนเดิม เพื่อเปิดประตูให้ไปต่อนะครับ ตรงนี้ต้องเน้นนิดนึงนะครับสำหรับคนที่มีพลังป้องกันที่ต่ำหรือว่าไม่มีค่าหลบหลีกเลยอาจจะตายก็ได้เพราะว่า monster มันเยอะและตีแรงมากๆ ตรงนี้นะครับผมให้เรามาตีกับตัวที่ชื่อว่าไลออดนะครับถือโล่อยู่ตรงกลางตรงนี้ ให้เราใส่ debuff แล้วก็ฆ่ามันให้เรียบร้อยอ๋อแล้วก็ผมก็ลืมบอกคุณผู้ชมไปนะครับ บอสใหญ่ของดันนี้นะครับมีสองตัวด้วยกัน นั่นก็คือบอสโจรสลัดแล้วก็บอสปลาหมึกนะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆฆ่าแค่บอสโจรสลัดก็พอเพราะว่าบอสปลาหมึกเนี่ยมันยากเกินไป key สำคัญในการฆ่าบอสแต่ละตัวเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับ หลังจากที่เราฆ่าเจ้าไลออดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆกด quest ตามไปฆ่าเจ้าไซอาซอ เพราะว่ามันจะนำคุณเพื่อนๆเนี่ยไปสู่บอสปลาหมึกซึ่งมันฆ่ายากมากๆ ให้เราทำตามนี้นะครับ พอเราฆ่าเสร็จเรียบร้อยให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี ตรงข้าม พอคุยเสร็จแล้วนะครับผม ให้เรามาฆ่าตัวนี้ตามผมมาเลยนะ มันจะชื่อว่า Arc Shielder นะครับ พอเราฆ่าเสร็จนะ เราก็เดินตามทางมาเรื่อยๆแบบนี้เลย เห็นไหมครับว่าบอสไซอาซอเนี่ยมันไม่อยู่แล้ว มันจะไปอยู่ข้างบนตรงนี้ อ่า ให้เราเนี่ยตีไปเรื่อยๆได้เลยนะครับผม ตีไปเรื่อยๆได้เลย แต่ว่าไม่แนะนำให้ใช้แปลงร่าง มันทำเราเนี่ยล้มบ่อยมากๆเลย ให้เราเนี่ยกด combo ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ พอเราตีมาเรื่อยๆแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามันเริ่มเรียกลูกน้องออกมา ตัวแรกเนี่ยจะเป็นบอสไฟ ให้เราตีบอสไฟไปเลย พอตีไปสักพักนึงเนี่ยก็จะเห็นอีกว่ามันเนี่ยไล่คาถาอะไรก็ไม่รู้ ทำให้เราเนี่ยตีมันไม่เข้าหรือว่าตีมิดนั่นเองนะ ไม่ต้องไปตกใจ ตรงเนี้ยให้เราปล่อย combo แบบว่าหลุดไปเลย ให้เรากด auto ตีจนกว่ามันจะไล่เสร็จนะครับ สังเกตได้ว่าพอมันไล่เสร็จแล้วเนี่ยจะมีลูกน้องออกมา ตรงนี้เนี่ยแหละครับ พอลูกน้องมันออกมาเนี่ยเราจะตีมันเข้าแล้ว ก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแล้วนะครับ ตีมันให้ตาย จากนั้นนะครับพอเราฆ่ามันเสร็จเรียบร้อยแล้วจะมีของแดงหล่นลงมา หรือว่าถ้ากด auto เนี่ยของ quest มันก็จะเด้งขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นให้เราเดินมาตรงนี้นะครับ ให้เราคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวเดิมที่เราฆ่าไลออดเสร็จนะครับ พอคุยเสร็จแล้วนะครับผมให้เราไปตรงที่เดิมที่เราตีบอสชื่อว่าไซอาซอเมื่อกี้อีกที จะมี เอ็น พี ซี ที่เป็นเหมือนนางฟ้านะครับหรือว่าผีชุดขาวนั่นแหละอยู่ตรงนี้ให้เรากดคุยให้เรียบร้อยเลย พอคุยเสร็จนะครับผมจะมีผีออกมาตามทางหรือว่า Ghost Lady นั่นเองไม่ต้องไปสนใจหรือว่าไม่ต้องตกใจแล้วก็ไม่ต้องตีมันด้วยเนาะให้เราเดินตามทางมาเรื่อยๆเลยนะครับผมจะเห็นเรือเนาะให้เราเดินขึ้นเรือ แต่ว่าเราจะต้องผ่าน monster ที่ชื่อว่ามอซัสก่อน เน้นนะครับว่าตรงเนี้ยพอเราฆ่าเสร็จแล้วให้เรารีบเข้าไปได้เลยนะ เพราะว่าถ้ามันเกิดใหม่เนี่ยเราจะต้องตีใหม่อีกทีนะครับผมไม่เช่นนั้นเราจะเข้าไม่ได้ จากนั้นนะครับพอเราเข้ามาแล้วให้เราฆ่า monster ตรงนี้ให้หมดเลย หรือว่าเคลียร์เวลาจนกว่า mini boss ที่ชื่อว่าคอนน่ามันจะเกิด พอเจ้าคอนน่าเกิดแล้วนะครับผมให้เราทำการฆ่ามันให้เรียบร้อยเลยนะครับผมไม่มีข้อแม้หรือว่าเงื่อนไขอะไรเลยฆ่าได้ง่ายๆสบายมาก พอมันตายเสร็จแล้วนะครับผมบอสโจรสลัดก็จะเกิดมาบอสโจรสลัดนะครับผมจะมีทั้งหมดสามร่างร่างแรกตัวนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องแปลงร่างนะครับผมให้เรากด combo debuff ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะตาย จากนั้นนะครับพอมันตายแล้วจะมีบอสเกิดมาทางขวาอีกนั่นก็คือโจรสลัดร่างสองเนาะเราไม่ต้องเดินขึ้นไปนะครับรอจนกว่าโจรสลัดเนี่ยมันจะเดินลงมา เราก็กดฆ่ามันโดยที่กดใช้ combo ไม่ต้องแปลงร่างเหมือนเดิมนะครับ เช่นเคยครับพอมันตายแล้วเราก็รออยู่ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับรอให้โจรสลัดอีกตัวสุดท้ายลงมา ตรงนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแล้วนะครับผมก็ปล่อยตัวเราเนี่ยกดตี auto แบบว่า Battle Mode สามไปได้เลยรอจนกว่าแปลงร่างของเราจะหมดแล้วเราก็กด buff ธาตุอีกทีนึง ส่วนตัวของผมเองนะครับผมตีประมาณ สองถึงสาม นาทีมันก็ตายเรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่มันก็ไม่ได้ยากอะไรไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น พอตีเสร็จแล้วก็อย่าลืมมาเก็บกล่องข้างบนด้วยนะครับผมเป็นกล่อง Legendary ก็อย่างที่เห็นนะครับเพื่อนๆ เกลือเต็มๆเลยนะครับพอเราตีเสร็จแล้วเราก็เดินลงมามาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เขาจะให้กล่องเรามาอีกหนึ่งกล่อง เราก็เปิดให้เรียบร้อยนะครับ เกลือเหมือนเดิมเลยครับผมอ่าจากนั้นเราก็คุยกับ warp ตรงนี้นะครับกดเข้า warp แล้วก็หมุนหน้าจออ่าถ้าเรากดตาม quest ไปเนี่ยมันจะไม่ได้จบให้เราเนาะเราต้องกดเดินเองมาตรงท่าเรือตรงนี้เพื่อเป็นการจบ quest นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับวิธีการลงดันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าชอบกันบ้างหรือเปล่าอยากให้มีคลิปลงดันอื่นๆบ้างไหมยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าหรือว่าไลฟ์หน้าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ